Sky-Dweller มาพร้อมกับฟังก์ชัน Dual Time Zone ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อผู้ที่เดินทางข้ามหลาย Time Zones ที่โดดเด่นและแตกต่างออกไปจากนาฬิกาที่บอกเวลาได้ 2 Time Zones รุ่นอื่นๆของ Rolex ที่ปกติแล้วมักจะใช้เป็นการเพิ่มเข็มชั่วโมงเข้ามาอีก 1 เข็ม เพื่อแทนเวลา Home Time หรือ Reference Time อย่างใน GMT Master และ Explorer แต่ภายใน Sky-Dweller ใช้เป็นแผ่นวงล้อหลัก 24 ชั่วโมง ที่ถูกติดตั้งอยู่ตรงกลางหน้าปัด เพื่อแทนเวลา Home Time แถม Sky-Dweller ยังเป็นนาฬิกาเพียงหนึ่งเดียวจาก Rolex ที่มีฟังก์ชันบอกเดือนอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งจุดพิเศษของ Rolex Sky-Dweller คือปฏิทิน Annual Calendar ที่มีชื่อว่า Saros ซึ่งเป็นชื่อปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เนื่องจากระบบกลไกภายในของ Sky-Dweller ที่เป็นตัวขับเคลื่อนในการแสดงวันที่ใต้ Date Window หรือหน้าต่างแสดงวันที่ นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากโครงสร้างของจักรวาล อย่างพระอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ ด้วยระบบกลไกปฏิทินรายปี Saros ทำให้ Sky-Dweller สามารถแยกแยะได้อย่างชาญฉลาดว่า เดือนไหนเป็นเดือนที่มี 30 หรือ 31 วัน วันที่จะถูกติดตั้งอยู่ในหน้าต่างบอกวันที่ภายใต้ Cyclops Lens ตามแบบฉบับของ Rolex ส่วนเดือนคือขีดสีแดงที่แสดงอยู่ในหน้าต่างขนาดเล็ก ตามขอบของหลัก 12 ชั่วโมงอันใดอันหนึ่ง ซึ่งเดือนมกราคมเดือนแรกของปี เริ่มที่หลัก 1 นาฬิกา ต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์ที่หลัก 2 นาฬิกา และนับต่อไปเรื่อยๆ จนครบ 12 เดือน Sky-Dweller ใช้ Ring Command System เป็นตัวประสานงานระหว่างขอบนาฬิกาแบบหมุนได้ ระบบกลไกภายใน และเม็ดมะยม เพื่อควบคุมการตั้งค่าแต่ละฟังก์ชันของนาฬิกา ระบบ Ring Command System ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าได้อย่างสะดวก โดยการเลือกหมุนขอบนาฬิกาไปยังตำแหน่งที่ต้องการ และหมุนเม็ดมะยม เพื่อตั้งค่าเวลาถิ่นเดิม Home Time เวลาท้องถิ่น Local Time รวมทั้งวันที่และเดือนค่ะ ตำแหน่งขอบนาฬิกาแบบหมุนได้ของ Sky-Dweller มีทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ในตำแหน่ง 0 เราจะไม่สามารถปรับตั้งค่าฟังก์ชันใด ๆ ได้ ตำแหน่งที่ 1 ใช้สำหรับตั้งค่าวันที่และเดือน ตำแหน่งที่ 2 ใช้สำหรับตั้งค่าเวลาท้องถิ่น Local Time ตำแหน่งที่ 3 ใช้สำหรับตั้งค่าเวลาถิ่นเดิม Home Time หรือ Reference Time ซึ่งเป็นเวลาของประเทศใดก็ได้ที่คุณต้องการ และใน Sky-Dweller มีเม็ดมะยมเพียงแค่ 3 ตำแหน่งเท่านั้น ประกอบด้วย ตำแหน่ง 0 คือตำแหน่งที่เม็ดมะยมถูกขันเกลียวลงไปจนสุด ตำแหน่งที่ 1 คือเมื่อเม็ดมะยมถูกคลายเกลียวออก ใช้สำหรับไขลานเท่านั้น และตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่งที่เราดึงเม็ดมะยมออกมา 1 ครั้ง หลังจากคลายเกลียวออก ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเดียวที่สามารถใช้ตั้งค่าเวลา วันที่และเดือนได้ ซึ่งใช้งานคู่กับขอบนาฬิกาแบบหมุนได้ เพื่อตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ อันดับแรก คลายเกลียวเม็ดมะยม และไขลานนาฬิกาประมาณ 30 ครั้ง หรือจนกว่าจะรู้สึกได้ถึงแรงต้าน จากนั้นเราจะตั้งค่าเวลาถิ่นเดิมหรือ Home Time เป็นอันดับแรก โดยเริ่มจากการดึงเม็ดมะยมออกมา 1 ครั้ง และหมุนขอบนาฬิกาทางด้านทวนเข็มนาฬิกา หรือหมุนซ้ายไปจนสุดทาง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ 3 ของขอบนาฬิกา เพื่อตั้งเวลา Home Time และนาทีค่ะ ซึ่งเราจะหมุนเม็ดมะยมจนกว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหัวคว่ำทางด้านบน จะชี้ไปที่เลขในแผ่นวงล้อหลัก 24 ชั่วโมงที่ต้องการ ซึ่งเป็นเวลา Home Time ที่ต้องการจะตั้งค่าค่ะ เมื่อต้องการตั้งค่าเวลาท้องถิ่นหรือ Local Time ต้องปรับขอบนาฬิกาไปที่ตำแหน่งที่ 2 เราจึงหมุนขอบนาฬิกาไปทางด้านขวามือ 1 ครั้ง เพื่อลดตำแหน่งขอบนาฬิกาไป 1 สเต็ป จากนั้นเราจะทำการตั้งค่าเวลาท้องถิ่นค่ะ มาถึงที่การตั้งค่าฟังก์ชันสุดท้าย ซึ่งก็คือการตั้งค่าวันที่และเดือนค่ะ Sky-dweller ใช้ขีดสีแดงที่ปรากฏตามช่องขนาดเล็ก ข้างๆหลัก 12 ชั่วโมง เพื่อบ่งบอกเดือนทั้ง 12 เดือน ซึ่งในการตั้งค่าเดือน เราต้องหมุนเปลี่ยนวันที่ไปเรื่อยๆ จนกว่าขีดสีแดงที่ปลายหลักชั่วโมงจะไปอยู่ที่ตำแหน่งของเดือนที่ต้องการค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะหมุนขอบนาฬิกาไปทางด้านขวาอีก1ครั้ง เพื่อกลับไปยังตำแหน่งแรกของขอบนาฬิกา จากนั้นก็ทำการตั้งค่าวันที่และเดือนได้ค่ะ เมื่อตั้งค่าฟังก์ชันครบแล้ว ขันเกลียวเม็ดมะยมกลับเข้าที่ค่ะ การตั้งค่า Rolex Sky-Dweller ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหลากหลายฟังก์ชัน แต่การตั้งค่านาฬิกาก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อน เนื่องจากใน Sky-Dweller มีระบบ Link Command System ที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่านาฬิกาได้อย่างง่ายดาย โดยการหมุนขอบนาฬิกาและเม็ดมะยมควบคู่กันไปค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเราได้ที่ Line @WatchbyLadda หรือหากใครต้องการให้ WatchbyLadda ทำคลิปขั้นตอนการตั้งค่าเวลานาฬิการุ่นใดเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ